สวัสดีค่ะ เฮงๆนะคะ รับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เทศกาลตรุษจีน แล้วก็จะมีในเรื่องราวของเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ คลิปดูดวง สิบสอง ราศีนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขในเทศกาลตรุษจีน เดือนแห่งตรุษจีนนะคะ ในการเฉลิมฉลอง ปรากฏว่าไปเยาวราชคนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าฝูงชนนะคะ หลั่งไหลจากมาจากไหนกันก็ไม่รู้ค่ะ มากมายเลยนะคะ ก็เยาวราชปีนี้เนี่ย ก็จะมีแต่คนแบบคนไทยเนี่ยแหละค่ะ มากันเยอะ แล้วก็มีฝรั่งนะคะมาก็พูดง่ายๆคือว่าดิฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะเซลฟี่ได้เลยนะคะ เวลาที่ไปเยาวราช เสร็จแล้วพอดิฉันไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็ปรากฏคนก็ยังแน่นวัดเล่งเน่ยยี่วัดมังกรอยู่นะคะ ก็โควิดนะคะระบาดก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้าวัดกันเยอะ แล้วก็คนค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างที่จะทำบุญกันเยอะมากค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะ โควิดก็ยังอยู่นะคะ ดังนั้นคนก็มาไหว้เจ้านะคะทำบุญกัน แต่ว่าเข้าไปเยอะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคลัสเตอร์ด้วยนะคะ ในแต่ละพื้นที่อ่ะสำหรับการดูดวง สิบสอง ราศีของเรานะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัว เรายังไม่รับดูดวงแบบต่อหน้านะคะ ก็คือว่าเราก็ดูดวงออนไลน์นี่แหละค่ะ ดูดวง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคำถามนะคะ หก ข้อ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ค่ะ เป็นโปรโมชั่นดูดวงดีๆของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ แม่นยำเหมือนเจอตัวจริงเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะโทรมาดูดวงก็ได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แอดไลน์มาค่ะ สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ กดติดตามคลิปนะคะ เดี๋ยวครบ หนึ่งหมื่น คนเมื่อไหร่เนี่ยเราจะมีนะคะ ของรางวัลแจกแบบนี้ค่ะ เฮงเฮงปังๆนะคะ นี่ก็จะเป็นของรางวัลหินมงคลแจก แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ รอแจกไม่ไหวนะคะ สามารถที่จะติดต่อซื้อมาได้เลยนะคะ นี่ ก็อันนี้ก็จะเป็นหินอาเกตนะคะ ก็อาเกตสีฟ้าจะทำให้คุณเนี่ยมีแต่ความโชคดี แล้วก็มีแต่เรื่องราวที่ดีๆนะคะ อาเกตสีฟ้าหมายความว่าคุณเนี่ยจะมีความมิ่งมงคล แล้วคุณก็จะสามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าปัดเป่าสิ่งที่โชคร้ายและนำโชคดีเข้ามาหาเราได้ สีฟ้าหมายถึงความสงบสุข เมื่อคุณมีความสงบสุขแล้วเงินทองก็จะเข้ามา อาเกตเนี่ยเป็นหินประเภทเดียวกับหินธราวดี แล้วก็หินทิเบตนะคะ เขาเอามาแกะตาจึงเป็นอาเกตนี่ แล้วก็หินนะคะ นี่ตาเสือเข้ากับเทศกาลนะคะ พอดีก็คือว่าหินตาเสือเนี่ยจะให้ความมิ่งมงคล แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีแต่ความสดชื่น และทำให้เราเนี่ยมีแต่เขาเรียกว่าขจัดสิ่งที่ชั่วร้ายออกไป แล้วก็นำเรื่องดีๆเข้ามานะคะ อยากจะบอกว่าหินอันนี้เนี่ยจะนำมาซึ่งความโชคดี ดังนั้นถ้าเกิดคุณสั่งหินของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ จะมีแต่หินเกรด เอ คุณภาพคัดเกรดแล้ว ในราคาไม่ถึงนะคะ หนึ่งพัน บาท เท่านั้นเอง นี่ก็จะเป็นหินที่คัดเกรดแล้วก็เป็นหินที่คุณภาพดีนะคะ ในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนี่ เห็นไหมคะว่าเป็นหินดีแล้วก็มีคุณภาพมากมายเลย ดังนั้นนะคะ การที่คุณนะคะจะได้หินนะคะ อันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาถามได้นะคะ อันนี้นะคะบางทีเราจะเพิ่มเม็ดตามขนาดแล้วก็ร้อยตามตัวบุคคลนะคะว่า เออน้ำหนักตัวเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เราก็จะมีนะคะ การจัดส่ง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของขวัญวันวาเลนไทน์ปังๆนะคะ เรื่องราวของความรักนะคะ ถ้าคุณยังโสดแล้วก็ยังไม่มีคู่ไม่ต้องไปเสียใจค่ะ ขอให้รักตัวเองให้มากที่สุด ถ้าคุณมีแฟนอยู่ตอนนี้นะคะ มีคนรักหรือว่ามีสามีมีภรรยา แต่ว่ายังไม่ลงรอยกันหรือว่ามีปัญหาที่แบบกลุ้มใจทะเลาะกัน นั่นก็ถือว่าคุณเป็นความรักในรูปแบบแห่งการถกเถียง ก็พยายามปรับจูนความเข้าใจกันแล้วทุกอย่างก็จะโอเคแต่ถ้าอยู่ในระหว่างที่แยกกันหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือยังคิดในใจว่าเฮ้ยเขายังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ ดังนั้นนะคะ คุณก็จะต้องมีการคิดแล้วก็พิจารณา อย่าไปเศร้าอย่าไปเครียดค่ะ แล้วก็ปรับจูนคุยกันว่าความรักแบบไหนที่จะดีที่สุด ระหว่างรักในการที่จะอยู่ด้วยกัน หรือว่าแยกกันอยู่ หรือว่าไปคนละทิศคนละทาง เราต้องปรับจูนในเรื่องราวของความรัก แล้วเราจะค้นพบความรักที่ดีแล้วก็เฮงปังเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายดวงในเรื่องราวของความรักนะคะอ๋อแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนเป็นหมอดูกับเทพธิดาพยากรณ์ รับรองค่ะว่าคุณจะได้เรียนดูหมอนะคะ ศาสตร์ไพ่ยิปซีหรือศาสตร์ไพ่ Tarot ที่แบบแม่นยำที่สุดในเมืองไทย กับหมอดูที่แบบว่าดูดวงมานานมากระดับโหราจารย์นะคะ คุณก็จะได้เคล็ดลับมงคลที่สามารถที่จะแบบแอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามในคอร์สการเรียนได้นะคะ คุณก็จะมีคอร์สการเรียนที่เฮงปัง แล้วคุณก็จะแบบได้รับเคล็ดลับดีๆในเรื่องราวของการเรียนดูดวงนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ค่ะ แล้วคุณที่อยากจะแบบมีเรื่องราวคับข้องใจเรื่องราวของความรักรู้สึกไม่สบายใจอึดอัดนะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ กดติดตามเดี๋ยวเราจะมีนะคะ การแบบไลฟ์สดแล้วก็โทรมานะคะแล้วก็ตอบคำถามเรื่องราวของความรักอะเออความรักของคุณเป็นยังไง แล้วคุณก็จะแบบมีอะไรที่เราอยากจะให้เราช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะจัดห้องไลฟ์สดแล้วก็ตอบคำถามนะคะ ก็ทำเหมือนกับสมัยที่เราทำทีวีดาวเทียมเลย ดีไหม จะได้แบบมาพูดคุยมาคุยกันนะคะ เดี๋ยวก็ขอเวลาเตรียมตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ เหมือนเมื่อสิบปีที่แล้วที่เราทำนะ ทีวีดาวเทียมโทรมาตอบคำถามคุยกัน และมีอะไรครับข้องใจไม่สบายใจนี่เราก็จะสามารถพูดคุยกันได้นะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากทุกคนค่ะ ไปฟังคำทำนายนะคะ
มาดูดวงกันนะคะ ค่ะไพ่มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ เราก็ได้ใช้ไพ่นะคะสำรับสีทองนะคะ ซึ่งเป็นไพ่จีนเพื่อต้อนรับตรุษจีนแล้วก็เทศกาลวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ดูกันนะคะ ครบทั้งห้าใบนะคะ เพื่อที่จะดูกันนะคะ มาดูกันค่ะ อ่า ไพ่นะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม เดี๋ยวเราจะอ่านไพ่นะคะ รวมกันไปเลย ค่ะ ก็ดูว่าราศีของคุณจะเป็นยังไงในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของความรักว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็เป็นมหาดเล็ก ถ้วย แล้วก็มีสี่ดาบ หกดาบนะคะ นะคะ สองดาบ ทูอัพซอส แล้วก็สิบคทา อ่า ก็คือว่าในเรื่องราวของความรักเนี่ยช่วงนี้นะคะ ตัวของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยเรื่องราวของความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยจะทำอะไรก็จะรู้สึกถึงความโรแมนติก แต่ว่าจะเป็นความโรแมนติกแบบเด็กๆ คือจะไม่แบบว่ามีความคิดอะไรที่แบบมากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าอาจจะเป็นความรักแบบเด็กๆ หรือเป็นความโรแมนติกชิลๆแบบเด็กๆ ซึ่งดูแล้วเนี่ยมีแต่เรื่องที่แบบค่อนข้างดีนะคะ ก็คือว่าจะแบบรักกันไปรักกันมาแล้วก็ดูแล้วมีความโรแมนติกมากๆ ส่วนนะคะ คนรอบข้างนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เชื่อถือได้และทำอะไรได้ดีนะคะ โดยเฉพาะตัวของคุณเองนะคะ กับคนรอบข้างเนี่ยก็จะค่อนข้างดีแล้วก็บวก ส่วนแฟนของคุณนะคะ โอ้โห น่ารักสุดๆ ก็คือว่าจะเป็นคนที่มีความมั่นคงมั่นใจให้กับตัวคุณ หรือถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณยังไม่มีแฟนนะคะ หรือว่ายังไม่มีความรักหรือต้องการค้นหาแสวงหาความรักในราศีของคุณ พยายามทำตัวเป็นเด็ก แล้วก็พยายามแบบมีความสุขสดใสสนุกสนานนะคะ ไม่คิดมากไม่คิดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรเนี่ยเต็มที่เต็มร้อยเต็มเปี่ยมนะคะ รับรองค่ะว่าความรักของคุณนี่ชิลมาก แล้วคุณก็จะมองเห็นเรื่องราวดีๆในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้ความรักของเราเนี่ยโดดเด่นเป็นสง่า ความรักของเราเนี่ยเปล่งประกายแล้วก็ก้าวหน้าก้าวล้ำไปนะคะ อยากจะบอกเขาว่าความรักของคุณเนี่ยจะไปถึงจุดมุ่งหมายอย่างที่คุณตั้งความหวังแล้วก็ความฝันได้ ดังนั้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยก็คือจะเป็นไปได้เรื่อยๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยความรักของเรานี่มันช่างแบบสดใสโสภาสถาพรทำอะไรนะคะ อย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังอย่างที่เราคาดหมายเลย แล้วก็คนรอบข้างอาจจะมีปัญหาจิกกัด หรือทำอะไรให้รู้สึกน่ารำคาญน่าเบื่อมาก คือเราสองคนนะคะกับคนรักอาจจะต้องไปแก้ปัญหาให้กับคนรอบข้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารำคาญสุดๆ แต่รับรองได้เลยค่ะ เชื่อได้เลยแปะโป้งเลยอะว่า แปะโป้งเหมือนเข้าโรงรับจำนำ เชื่อขนมกินได้เลยค่ะว่า คือเหมือนกับเราเอาของเข้าโรงรับจำนำอะค่ะ คือเวลาบางครั้งเนี่ยมันก็จะเกิดความอู้แบบอึดอัดใจ เงินไม่พอใช้จ่ายต้องโรงรับจำนำใช่ไหมเหมือนความรักเหมือนกัน บางทีเนี่ยเราก็แบบโอ๊ยความรักเราไม่ดีเราก็ต้องเอาไปฝากไว้กับคนอื่นเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะพอทุกอย่างคล่องตัวอะไรๆที่มันแบบว่าเฮ้ยมันติดมันขัดเนี่ยมันแบบค่อยๆคลี่คลายปมอะไรเงี้ยค่ะความรักก็จะคล่องแคล่วเหมือนเดิมเหมือนกับการเข้าโรงรับจำนำช่วงนี้คือคนรอบข้างอาจจะสร้างความจุกจิกกวนใจคุณต้องคุยกันนะคือคุณจะต้องใช้ความอดทนแล้วก็มานะบากบั่นเหมือนคนแจวเรือคือความรักเนี่ยนอกจากจะเหมือนโรงรับจำนำแล้วโอ้โหหมอดูเนี่ยบอกอะไรที่แบบว่าให้เราฝ่าฟันฝ่าอุปสรรคเหมือนกับเรากำลังแจวเรือท่ามกลางคลื่นลมความรักนะคะยังเหมือนกับเรากำลังอยู่กำลังแบบคอยจุดมุ่งหมายแล้วเราก็เหมือนกับคนที่ลงเรือลำเดียวกันนี่แจวคลื่นลมอยู่ในโรงรับจำนำแล้วยังพามาลงเรืออีกคือความรักมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะมันก็คือต้องให้มันผ่านไปได้ทั้งคู่แล้วก็จะต้องมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันพูดคุยกันแล้วก็ถ้ามันมีคนรอบข้างมาทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหรือว่ารำคาญใจนะคะอย่างแรกเลยเราต้องคุยกันคือบางทีเนี่ยการที่ต่างคนต่างเก็บเงียบหรือการเกรงใจกันเกรงใจดีนะแต่อย่าเกรงใจกันมากคือคุยกันแล้วก็พยายามแบบปรับความเข้าใจกันแล้วเมื่อเราปรับความเข้าใจกันแล้วเนี่ยเราจะไปถึงจุดมุ่งหมายอย่างที่เราต้องการได้นะคะช่วงนี้เราต้องปรับจูนความเข้าใจแล้วก็คอยทำอะไรหลายอย่างให้มันดีๆแล้วทุกอย่างก็จะดีเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแบบผ่านพ้นไปได้คุณต้องพยายามแบบไปไปได้เรื่อยๆคุณต้องพยายามแบบไปแล้วก็ทำอะไรให้ได้เรื่อยๆอะค่ะพยายามแบบคิดแล้วก็พยายามค้นหาปัญหาอุปสรรคต่างๆพยายามค้นหาปัญหาอุปสรรคที่แบบมันจะทำให้เรารู้สึกแบบปัญหาต่างๆเนี่ยมันมันทำให้เราเป็นอุปสรรคเนี่ยให้มันแบบหายไปอย่าทำให้ปัญหาเป็นปัญหาคุณต้องมองปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องแบบไม่เป็นเรื่องหยุ่มหยิมไม่เป็นเรื่องยิบย่อยอะค่ะคุณจะต้องแบบพยายามมองปัญหาให้เป็นเรื่องที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆแล้วคุณก็มองปัญหาเนี่ยให้มันแบบจางหายไปแล้วปัญหาทุกอย่างก็จะแบบดีงามสยามประเทศคุณต้องไม่มองปัญหาเนี่ยให้มันเป็นปัญหาคุณต้องมองปัญหาเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องย่อยๆแล้วก็แบบปัญหาทุกอย่างมันก็จะแบบคลี่คลายไปคุณอย่ามองว่าเอ้ยทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอุปสรรคหรือเป็นอะไรเงี้ยคุณอย่ามองว่าเออปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบไกลตัวคุณต้องคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็เมื่อคุณมีความเข้าใจซึ่งกันและกันดีแล้วเนี่ยความรักมันก็จะไปได้ช่วงนี้นะคะผลสุดท้ายของเดือนนี้ความรักจะเป็นออกในแนวมีเหตุผลอ่ามั่นคงมีเหตุผลคือเราผ่านเรื่องความขัดแย้งมันไม่ใช่เกิดจากตัวเรามันเกิดจากคนรอบข้างคนรอบด้านเราจะมีเหตุผลแต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งเอาปัญหาของคนอื่นมาใส่ตัวเองมากๆแล้วมาทะเลาะกันเองในบ้านหรือว่ามาทะเลาะกันเองระหว่างบุคคลระหว่างเราสองคนบ้านนี่หมายถึงว่าบ้านที่เป็นชีวิตคู่หรือถ้าใครยังไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเป็นแฟนกันเนี่ยคือเอาปัญหามาถาโถมใส่แล้วเนี่ยแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย ปัญหาที่มันถาโถมใส่หรือว่ามันแบบมันยุ่งยากมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นปัญหาที่เราเราทำให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่ลงตัวแล้วทุกอย่างก็แบบเป็นอะไรที่เรา เราเซ็งอะไรเงี้ยค่ะปัญหาหรือความรอบด้าน ดังนั้นอยากจะบอกคุณนะคะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยคุณพยายามปรับจูนความเข้าใจ แล้วเมื่อคุณปรับจูนความเข้าใจได้แล้ว อะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มันยุ่งเหยิงอะไรที่มันยุ่งยากเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยทุกอย่างมันจะดีแล้วลงตัวโอเคปรับจูนความเข้าใจกันนะคะแล้วคุณก็จะได้รู้สึกว่าเออทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวมันโอเคแล้วก็จะมีอะไรหลายอย่างเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราดำเนินต่อไปได้ คุยกันด้วยความหวานคุยกันด้วยความโรแมนติก คุยกันด้วยความเอาใจใส่แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออความรักที่มันแย่มันยุ่งยากมันลำบากมันแบบคุณรู้สึกว่ามันแบบ อึดอัดใจมันจะจางหายไปนะแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรกับคนรอบข้างแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวคุยกันทั้งคู่แล้วไปคุยกับคนรอบข้างว่าเฮ้ยปัญหาเนี้ยคุณต้องแก้ แก้อย่ามาโยนใส่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วความรักมันจะ มันจะจืดจางอ่าอย่าโยนปัญหาใส่เราอย่าโยนปัญหาใส่คู่ของเรานะเราต้องคุยกันให้เข้าใจนั่นแหละค่ะความรักมันถึงจะไปกันได้ช่วงระยะนี้ให้เฝ้าระวังคนรอบข้างบริวารที่จะนำเรื่องปวดหัวในเรื่องราวของความรักนะคะระหว่างคุณทั้งคู่โอเคแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะเดี๋ยวเราจะมีคำทำนายดีๆแล้วก็มีเรื่องราวที่ดีๆในเรื่องราวของความรักการงานการเงินแล้วก็อะไรอีกมากมายมาฝากกันนะคะกดติดตามเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลสุ่มแจกถ้ายังไม่จุใจก็แอดไลน์ ไอ ดี มาดูดวงกันนะคะขอให้โชคดีในเดือนแห่งความรักแล้วก็ ในการขึ้นเทศกาลตรุษจีนนะคะขอให้มีความสุขค่ะ